เริ่มมีอาการพิการแล้ว
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะหู
ถูกไหมครับ ประเทศไทยของเรา มีผู้สูงอายุ วัยรุ่น
เห็นไหมจะมีรางวัลให้ด้วยนะ
นะ ครับนะครับจริงๆต้องบอกว่า
นี่เลยวันนี้ครั้งที่แล้วก็มาพี่โยยาย
ออกกำลังกาย500นี่ทำไมเก่งใจเนี่ย
ค่ะ
ง่ายและถูกกว่ารักษาโรคเติมเข้าไปด้วยนะว่าให้ทุกคนประชาชนเราเนี่ยได้มีความรู้เลย กี่เท่าไหร่ครับ
สวยทำไมพี่โยยิ้มสวย
ข้อที่3ครับพี่แดงครับ จริงๆเราก็
ให้ท่านสามารถเข้าถึงได้เรามี3ด้านในเรื่องของวิสาหกิจชุมชน
ขอขอบคุณทางพี่โยและพี่แดงนะครับ ก็ในห้องประชุมแห่งนี้นะครับอันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณนะครับ แก้ปัญหาก็เดินไปด้วยกัน ด้วยทางพรรคนะครับ ถ้าผม ท่านกกตจังหวัดท่านก็จะเก็บภาพ ประมาณนี้น้องเข้าใจตรงกัน
2566 นะครับ 1.2 การประชุมในวันนี้เมือง คำประกาศอุดมการณ์พรรคการเมืองของพรรคการเมืองนโยบายของพรรคการเมืองและข้อบังคับการเมือง
ที่ประชุมมีมติรับรองนะครับ
เริญรุ่งเรืองวัฒนสาครสืบต่อไปประชาชนทุกแท่งสีทองสามแท่งภายในหมายความว่าการดำเนินนโยบายใดๆของพรรคเปลี่ยนอนาคตจะต้องเป็นไปตามยึดข้อหลักความสอดคล้องและเหมาะสมกับจารีตประเพณี ความ
ครับขอบคุณครับเชิญท่าน ใน ประเด็นนี้นะครับก็จะเป็น
ส่วนที่ 1 คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคจำนวนไม่น้อยกว่า 4 คน เลข 2
รับมติที่ประชุมและท่านเห็นชอบให้นายพินโย รู้ธรรมนะครับดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ พรรคเปลี่ยนอนาคตนะครับลำต่อมาลงตำแหน่งรองผู้อำนวยการพรรค
ขออีกครั้งหนึ่งครับ
ครอบครัวคนพิการ รวมถึงความยากจน มันมาคู่กันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลายๆท่านเมื่อกี้ที่ฉันถามคำว่าวิสาหกิจชุมชนคือ
มีขาใหญ่อยู่เราไม่แย่งใครนะครับขอการสนับสนุนของพรรคนะครับเป็นการเลือกปาร์ตี้ลิสต์นะครับขอย้ำอีกทีครับว่า เราจะเลือกพรรค
ครับ นโยบายของพรรคเปลี่ยนอนาคตนะครับที่มุ่งเน้นเรื่องคนพิการเป็นหลักเลยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเราลงพื้นที่นะครับแล้วก็พบเห็นคนพิการซึ่งไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ และไม่ทราบถึงสิทธิ์ที่เขาพึงมีพึงได้นะครับ ไม่รู้เลยว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรบ้าง สำหรับคนพิการเพราะฉะนั้นลงพื้นที่ไปบ่อยๆเจอเข้าเนี่ยก็รู้สึกสะท้อนและสะเทือนใจว่าทำไมไม่มีใครมาดูแลไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอบต.ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงพก.และก็ ส่วนสงเคราะห์อันอื่นๆนะครับของเราเนี่ยไม่มีใครสนใจสนใจอย่างเดียวคือเอารายชื่อคนพิการไปเพื่อขึ้นทะเบียนแล้วก็รับ เงินมาแล้วก็แบ่งให้คนพิการบางส่วนเท่านั้น มีการทุจริตกับคนพิการจำนวนมากนะครับมีข้อเรียกร้องมีข้อสงสัยในมูลนิธิหรือสมาคมต่างๆซึ่งหลังจากดูข่าวตามข่าวตามงานหรือตามมูลนิธิต่างๆที่ได้รับการช่วยเหลือจากเงินผู้พิการถึงมือคนพิการแค่ไหนอะไรยังไง ตามที่ตามมาตลอดเวลาเนี่ยนะครับ พบว่าคนพิการได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่สมกับสิ่งที่เขาควรจะได้รับสิทธิที่เขาควรจะได้รับนะครับทำให้ครอบครัวเขานะครับผู้เกี่ยวข้องญาติพี่น้องเขาที่มีหน้าที่ดูแลเขาเนี่ยไม่ได้รับเลย ผู้พิทักษ์คนพิการก็มีรายได้ประจำเดือนของเขาอยู่แล้วแต่ไม่ได้รับมีการเซ็นชื่อจริงนะครับเบิกเงินจริงแต่เงินที่ได้มา ไม่ถึงผู้มือผู้พิการไม่ถึงครอบครัวคนพิการโดยแท้จริงและยังมีมาตราต่างๆที่สามารถจะอนุเคราะห์เอาเงินให้เขาเลยทั้งก้อนนะครับ ปีหนึ่ง 111,425 บาทเนี่ยเขาสามารถรับได้เต็มจำนวนเลยจากมาตรา 3 3 3 4 3 5 ที่เป็นสิทธิ์ของคนพิการที่ได้รับ ก็ไม่ได้รับตรวจเสร็จให้บัตรเลยทำไมตรวจที่โรงพยาบาลแล้วจะไปขอบัตรที่พก.ต้องไปที่อบต.อีกทำไมไม่หน่วยงานพวกนี้เขาพิการอยู่แล้วยังให้เขาเดินทางไป 3-4 แห่งที่เดียวให้จบนะครับคนพิการมันชัดอยู่แล้วพิการทางด้านไหนบ้างหลักๆคือคนพิการที่ได้รับบัตรผู้พิการเนี่ย ต้องประกอบสัมมาอาชีพไม่ได้ นะครับพวกแขนขาอ่อนแรงถึงจะแขนขาอยู่ครบแต่เขายืนนานไม่ได้ยืนได้แค่ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงมันทำงานทั้งวันไม่ได้ มันรับค่าจ้างทั้งวันไม่ได้นะครับถ้า หมอใช้ดุลพินิจใช้สายตาวิเคราะห์อย่างเดียวเงี้ย เขาไม่มีทางได้บัตรคนพิการหรอกครับ นะครับมันต้องมีอย่างอื่นมาประกอบด้วย เขาทำงานไม่ได้จริงๆก็ถึงมาขอการขอขึ้นทะเบียนคนพิการเนี่ยไม่ใช่เพื่อรับ800 บาท แต่เพื่อบรรเทาหรือแบ่งปัน นะครับค่าใช้จ่ายบางส่วนของครอบครัวให้ได้รับนะครับอย่างน้อยมีสิทธิพื้นฐานในการซื้อข้าวสักถังนะครับมาม่าสักถุง ค่าใช้จ่ายค่าน้ำก็ยังดีค่าไฟก็ยังดีแบ่งเบาภาระของครอบครัวไปได้บ้างนะครับไม่ใช่ชี้แจง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมีอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ ทำไม ไปไม่ถึง คนพิการเนี่ยไม่ต้องให้หมอมาดูเฮ้ยนี่พิการหรือเปล่า ถ้าหมอดูแล้วจะไม่ต้องให้พก.ดูอีก ทำไมต้องให้อบต.ดูอีก หมอคนเดียวในวิชาชีพระดับนี้ คนเดียวก็เชื่อถือได้แล้วหมอออกบัตร หน่วยงานมารองรับไม่ใช่คนพิการเดินก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีความยากจนที่มีต้องไป3-4หน่วยงานหมดเงินเป็นพันบาทเพื่อจะรับเงิน800 บาทซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้ พิจารณาดูไอ้แขนขายังครบเนี่ยเบี้ยวขาเขาที่เดินแล้วเนี่ย ทำหากินไม่ได้ครบตามเวลาไม่ได้ทำแค่ชั่วโมงเดียวอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงใครจะจ้าง นะครับแล้วก็ไม่ได้ขอเยอะ800 บาท หาเสียงคมให้เป็นพัน 3,000 4,000ไอ้เนี่ย800ได้ก่อนเถอะให้คนพิการได้ก่อนเถอะไม่ต้องเกษียณ 3,000 หรอกครับ ผมว่าไอ้เนี่ยชัวร์สุดแล้วให้เขาไปเถอะ800 บาท ไม่มีใครอยากขึ้นทะเบียนคนพิการครับถ้าไม่พิการยกเว้นใจพิการที่ไม่ให้เขาขึ้นทะเบียนได้ครับ
จ้า
พี่โยคะ
ฮะ
ทำไมถึงมาร่วมกับพรรคคะเห็นบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเรื่องการเมือง
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยยุ่งเรื่องการเมืองเลยแม้แต่เรื่องข่าวก็ไม่ค่อยได้ตามแต่ว่าพอมาเริ่มทำงานจิตอาสาเกี่ยวกับเพื่อจะดูแลครอบครัวคนพิการแล้วเนี่ยนะครับก็ได้พบว่า มันมีความขัดข้องอยู่นะครับมันมีความฝืด ไม่ไปข้างหน้าไม่ได้ตามเป้าหมายทีนี้ก็ได้รับการทาบทามนะครับ จากทางพรรคเปลี่ยนอนาคต ซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันคือดูแลครอบครัวคนพิการบอกว่าถ้าเราใช้ งานการเมืองเข้ามาช่วยเป้าหมายเราก็จะกว้างขึ้นรวดเร็วขึ้น ทุกวันนี้คือมีองค์กรมีหน่วยงานมีผู้คนจิตอาสาที่ช่วยครอบครัวคนพิการอยู่มากมายอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ประสานกันไม่ถูกประสานกันไปอาจจะเป็นยังเดินเกียร์หนึ่งอยู่ เป้าหมายของเราคือเดินเกียร์ห้าเลยเดินหน้าเต็มตัวให้ขยายวงกว้างที่สุดเท่าที่กว้างได้และรวดเร็วกระชับที่สุดครับ
ครับผม สำหรับการหวังผลเลือกตั้งในคราวนี้นะครับแน่นอนเราหวังผลแน่นอนว่าเราต้องมีโอกาสเข้าไป นะครับได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เหตุผลเพราะอะไรครับหนึ่งเราลงพื้นที่คนพิการมีจำนวนมากนะครับที่ไม่ได้เข้าถึงสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเราชูนโยบายชัดเจนว่าเราช่วยเหลือผู้พิการ จริงจังนะครับทำแล้วทำอีกยังไงเราก็ต้องทำให้ได้แล้วผู้พิการที่ตอบสนองเรามาเนี่ยเราพาลงไปหาบัตรผู้พิการพาไปหาหมอนะครับพาไปทำบัตร feedback กลับมาดีมากหรือบางคนได้อาชีพจากการที่เราใช้สิทธิ์ตามมาตรา 33 35เนี่ยเพื่อไปประกอบอาชีพเนี่ยทุกคนที่เราลงรู้สึกมีความดีใจมีความปิตินะครับที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของการหารายได้ให้ครอบครัวนะครับไม่ใช่ว่าเป็นภาระอีกต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือนะครับที่มีส่วนร่วมนี้มีญาติพี่น้องเป็นคนพิการเนี่ย มาช่วยเราเพื่อให้เราเป็นตัวแทนเพื่อเราจะทำงานสะดวกมากขึ้น สามารถจะพัฒนาคนพิการไปได้มากกว่านี้ไกลกว่านี้ แล้วก็มีความ เป็นอยู่ดีกินดีได้มากขึ้นนะครับเป็นส่วนร่วมของครอบครัวไม่ได้ภาระครอบครัวต่อไปครับ
สำหรับพรรคเปลี่ยนอนาคตจะลงแบบพรรคเขตหรือพรรคแบบไหนครับ
เราจะส่งทั้งสองแบบนะครับแบบบัญชีรายชื่อกับแบบแบ่งเขตนะครับก็ขึ้นอยู่กับความพร้อม ของ ผู้สมัครของเรานะครับของสมาชิกพรรคของเราว่าวันนี้มีความพร้อมแค่ไหนเนื่องจากพรรคเราเนี่ยเพิ่งก่อตั้งมานะครับเป็นเวลา ไม่ถึง2 ปีเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวในการลงรับสมัครเลือกตั้งอาจจะพร้อมไม่เต็มร้อยแต่เราพร้อมจะส่งผู้สมัครทั้งสองแบบทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็แบบแบ่งเขตครับ
เป้าหมายคะแนนเราขออยู่ที่เท่าไหร่
ถ้าได้ถึง10ที่เนี่ยก็ถือว่า ดีมากมีความสุขมากเราจะสามารถช่วยเหลือคนพิการได้มากขึ้นเป็น10เท่าถ้าได้1คนก็ช่วยได้1เท่า2คน2เท่า3คน4คนยิ่งมากจำนวนยิ่งมากก็สามารถได้ช่วยได้มากขึ้นทุกจังหวัดทั้งจังหวัดทุกเขตนะครับก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีครอบครัวเป็นผู้พิการ ช่วยเรานะครับเราจะได้กลับไปช่วยเหลือท่านได้นะครับเราจะช่วยแบบจริงจังเพราะเราทำแล้วเรามีข้อมูลนะครับเรามีงบประมาณเรารู้ถึงสิทธิ์ที่จะช่วยท่านได้รับในสิ่งที่ท่านควรจะได้รับ ตั้งแต่พิการวันแรก1 2 3 4เรามีอยู่แล้วครับยินดีอย่างยิ่งที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งเพื่อรับใช้ครอบครัวคนพิการครับ